ฮัลโหล พอเราได้ผักมาแล้วเดี๋ยวจะมา ทำให้ดูนะคะ ว่า ทำยังไง ว่าทำผักเสี้ยนดองยังไง ใส่ถุงมือเรียบร้อยนะ ดอกดอกก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่า แล้วแต่คนชอบนะตุ๊กชอบกินแบบกรอบๆแก่ๆแข็งๆอะไรอย่างเงี้ยบางทีก็เก็บเก็บเอาหมดแหละ แล้วค่อยมาเลือกตอนล้างนะคะ ตอนล้างแล้วค่อยมาเลือกออก ว่าเราจะเอาอันไหนไม่เอาอันไหนก็ล้างแบบ ก็ คั่น ไม่ใส่ถุงมือแล้ว เห็ดหลายอย่างโพด อันนี้ล้างล้างจนสะอาดเลยได้นี่ล้างจนแบบสะอาด แล้วอันมาถือกล้องให้หมามิหน่อยดิ หมามิจะบอกเออไม่เป็นไร โอ้ยอย่าพึ่งช่างลูกยังกินไม่หมดเลย คั่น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 จน ว่าต้องคั่นจนว่าต้องคั่นจนมัน ก็ต้องคั่นจนเละมากอะเพราะว่าเวลาก้านอย่างเงี้ยถ้าเขาคั่นจนเละก้านมันก็สิซ้ำนะ ใบมันก็สิซ้ำเพราะว่าใบมันก็อ่อนอะ เขาก็คั่นคั่นพอประมาณคั่นพอให้น้ำ น้ำเขียวมันออกน้ำผักออก พอคั่นเสร็จแล้วเขาก็ล้างน้ำล้างสองน้ำล้างสามน้ำล้างล้างจน ล้างจนผักซีดอะค่ะล้างจนน้ำเขียวออกหมดนะ น้ำมันจะเขียว รู้สึกล้างล้างสามน้ำสี่น้ำอืม อืม บักน้ำผักออก น้ำผักออกจน ล้างจนมันหายเหม็นขิวอะค่ะ ผักมันก็เหม็นขิวอะเนาะ วันนี้ฝนตกก็ได้ออกไปข้างนอก ก็ได้ออกไปนั่งข้างนอกนี่ก็ข้างนอกเลย นี่ นี่ หลังจาก เขาเตรียมผักเรียบร้อยแล้วล้างเรียบร้อยข้างเรียบร้อย สะอาดอองตองอองตองอองตองนะคะนี่เธอ อันนี้ตั้งแต่ไปเก็บมาเมื่อวานได้สาม เหลือซ้ำนี่เห็นบ่คั่นแล้วมันหดเห็นบ่จากเต็มถุงกันเหลือซ้ำนี่ เขาก็มาเตรียมน้ำตุ๊กเตรียมน้ำใส่กระมัง เตรียมน้ำกับประมาณเนี่ยไม่รู้ว่าเท่าไหร่เตรียมน้ำปุ๊บ ส่วนผสม บ่ยากเลยบ่หลายพร้อมเกลือหนึ่งถ้วย เกลือป่นหนึ่งถ้วยถ้วยก็ประมาณนี้ ผงชูรส ขาดบ่ได้คือข้าวเหนียว นี่ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวก็ใส่ สองปั่นตุกใส่ประมาณสองปั่น โอเคเข้าค่ะ เอาเกลือใส่ก่อนเลยเพราะเขาจะต้องตุกตุกพอตุกเฮ็ดตุกจะละลายน้ำก่อน เอาเกลือทั้งหมดใส่ไปเลย นี่ ใส่ไปเลย เหลือไว้จักหน่อย เออเหลือไว้จักหน่อยก็ได้เอาไปโปะข้างหน้า เอาไปโปะข้างหน้าเหลือไว้จักหน่อยเออแล้วก็แล้วก็คนให้ เกลือ เข้ากัน ให้เกลือละลาย ให้เกลือละลาย ใส่ผงชูรสจักหน่อย เปิดฝาก่อน นี่ผงนัวขาดไปได้ ใส่ผงนัวจัก เท่าไหร่อ่ะใส่ไป ล้นมาล้นกับ ของใครของมัน <laughs> ใส่มันเพิ่มรสชาติ ให้มันนัวขึ้นนะ แล้วก็คนไปคนไปเอามือนี่แหละคน สะอาด ตัดเล็บไปปล่อยดูอะ เล็บกับ ตัดเล็บจนแบบว่า มาเค้กกับเขาช่วงนี้ คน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 รู้สึกว่าเกลือเริ่มละลายแล้วละลายเบิดแล้วละลายเบิดแล้ว ใส่ผักบัดนี้ ใส่ผักลงไปใส่ผักลงไปใส่ผักลงไปใส่ข้าวเหนียวแล้วก็ยำยำยำจบเลย เดี๋ยวตุ๊กใส่ผักแป๊บแป๊บหนึ่งนะ ตุ๊กบอกมีคนถือกล้องให้ ตุ๊กใส่ผักแป๊บหนึ่งใส่ผัก เทผักลงไปเลย ใส่ผักลงไปเลย ใส่ผักลงไป นี่พอใส่ผักลงไปก็จะเป็นแบบนี้เลย ตุ๊กใส่ข้าวเหนียวที่หลังในสูตรตุ๊ก ตุ๊กใส่ผักเห็ดใส่ผักก่อนแล้วก็ใส่ข้าวเหนียวที่หลัง แค่นี้ จบ กะละมังนี่ได้ซ้ำนี่อันนี้ก็คือต้องลงอีกกะละมังหนึ่ง แล้วก็ใส่ข้าวเหนียว ทุกใส่สองปั่นประมาณนี้ สองปั่นก็ใส่เข้าไป แล้วก็ค่อยไปก่อนๆให้มันให้มันเป็นจุ่มๆก่อน พอข้าวเหนียวมันละลายก็ค่อยยำลงยำรวมกัน ถ้าอย่างมันเป็นจุดๆๆๆๆพอจุดๆก็ยำลงไปเลยนี่ ยำรวมกัน ให้ข้าวเหนียวมันลงไปข้างล่างสอดๆๆลงไปข้างล่าง จุ๊ดๆๆๆนี่ อืมโอ้ย อืม แค่นี้เอง เสร็จแล้ว <laughs> อีกสามมือมาเบิง <laughs> เดี๋ยวนะ โอ้บ่แม่นบ่แม่น ใส่เกลือป่นหนาจักหน่อย ตุกบ่ซิมเด้อเพราะว่าตุกตวงเกลือมาแล้วไง ตวงเกลือกับตวงน้ำมาแล้ว คือประมาณนี้ เกลือส่ำนี้น้ำส่ำนี้ผงชูรสส่ำนี้กะเอาเลย เพราะว่าบ่ซิมแหละเพราะว่าแต่ก่อนตุกแบบเฮ็ดเสียญ้อนตุกซิมนี่แหละ ซิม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 แล้วพอมัน มันคิดว่า อุ้ยมันเค็มมากเลย อุ้ยมันเค็มเกินไป อุ้ยมัน จืด อุ้ยมันเฮ็ดคือมันเฮ็ดให้เฮาแบบ บ่มันบ่มีสูตรน่ะ เวลาเฮาเวลาเฮาชิมอะแต่ว่าถ้าเฮามีสูตรเฮากะปึ๊บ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 จังซี้น้ำส่ำนี้ผักส่ำนี้เกลือส่ำนี้ผงชูรสส่ำนี้ข้าวเหนียวส่ำนี้ปึ๊บมันได้เลยอะเออ โอเค บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันอีกสามมื้อนะ